ครับพี่น้องครับนี่เพิ่นสิได้เงินได้คำแล้วเด้นี่ โอ้คือได้เงินหลายแต่เอา เงินหยังเงินหยังครับนี่
เต็มถุงปุ๋ย
เงินหยัง
ปันผล
ปันผลติโอ้ยพี่น้องเพิ่นเอานับเงินให้เบิ่งนะครับบ่ได้อวดอ้างเด้ครับมันมีอีหลี
ขยับไปสองเทื่อก็หมด
มันเป็นจังไดครับท่านประธาน ทำอะไรครับนี่
มันเป็นเงินจากการขายของครับ
ของมีขนบ่หรือบ่มี
ขายของมีขนก็มี บ่มีขนก็มีขนหล่อนก็มี
คือหยังมีคนคือหยัง
ขนใส่รถใส่เรือซั่นนะครับ
ขนกับขนใส่
851
ให้เลย
คนเยอะ
วันนี้ปันผลบ่
แม่น
เตรียมการเหรอ
เตรียมการมาปิดงบดุลครับ
โอ้ขังเย
ปิด
ปิด
ตัวนี้เนาะ
งบดุล
งบดุลร้านค้าไม่ชุมชนครับ
ทำไมถึงใช้ชื่อว่าร้านค้าไม่ชุมชน
ใช้ชื่อไม่ชุมชนเพราะว่าเป็นไม่ใช่ร้านค้าชุมชนครับเป็นร้านค้าของทำกันเอง
วิสาหกิจชุมชนเล็กๆน้อยๆนะสมาชิกเท่าไหร่
มีสมาชิกอยู่ประมาณ18คน
18คนทราบข่าวว่าปีนี้มีลาออกด้วย
ก็ออก
อย่า
บอกเป็นปกติเอาเป็นปกติ
ระบุชื่อนะคะ
ก็มีเข้ามีออกธรรมดา
มีเข้ามีออกเนาะถือว่าไม่กระทบอะไร
โอ้ไม่ใช่พูดผิดกับผีเข้าผีออกเป็นธรรมดา
ไม่อยากว่าจังสัน
โอ้แม่นดิ
มันบ่คือเด้อได้เด้อ
โอ้เอาไหมเอาไหมสัตว์คัด
พี่เขา
เอาไหมเด้อ
บ่เป็นผีเขาเด้อ
แล้วผลประกอบการเป็นยังไง ต่อหุ้นค่าเฉลี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ ปันผล ก็น่าจะได้เยอะกว่าตลาดหลักทรัพย์
โอ้
ตลาดหลักทรัพย์เขาน่าจะ หุ้นเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 0.25 อย่างงี้มั้ง
ดีกว่าฝากธนาคารด้วยใช่ไหม
ดีกว่าของเราก็ปันผลทุก6เดือน
6 เดือนปันทีหนึ่ง
ทุก 6ครับตอนนี้อยู่
กลายเป็นบาทเลย
หุ้นก็จะได้อยู่ที่ หุ้นละ 16หุ้นละ16บาท
แบ่งพันเดียวเลย
โอ้หุ้นละ16บาทก็คือถ้ามี1หุ้นได้16บาทถ้ามี10หุ้นได้
ถ้ามี1หุ้น
1,245
160บาทถ้ามี100หุ้น
100หุ้นก็ 1,600
1,600 แล้วมีการจำกัดการถือหุ้นไหมครับ
อ๋อไม่จำกัดครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่เพดาน6ประมาณ100หุ้น
100หุ้นต่อคนเนาะ
เป็นกิจกรรมของพี่น้องครับ กิจกรรมของพี่ของน้อง
1,245
1,245
240
245
45 บาท
โอ้
อันนี้เป็นของคุณพักจิราของน้องโย
ของพี่โยได้ 1,200
เดี๋ยว
แล้วข้อมูลสูงสุดคนที่ได้มากสุดเนี่ยเป็นยังไงเป็นใคร
สูงสุดตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก
3,000 กว่า
3,031 บาท
3,031 บาท
100 กว่าบาท
ก็แสดงว่าต้องซื้อสินค้าเยอะใช่ไหม หลักการเรื่องเฉลี่ยคืนผู้ซื้อเป็นยังไงครับ
ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเฉลี่ยคืนก็ประมาณ 40% เฉลี่ยคืน 40เฉลี่ยค่าหุ้นนะครับเฉลี่ยผู้ซื้อก็ 40%
อ๋อก็คือ
1,010 บาท
เป็น 80 ละ
หลักการก็คือใคร
สมพงษ์
ซื้อมากได้มากวะ
ซื้อมากได้มาก ใครถือหุ้นเยอะก็ได้เยอะ
อ๋อมีสองขาใช่ไหมฮะให้เลือก อยากได้ตังค์เยอะมีสองแบบแบบที่หนึ่งถือหุ้นให้เยอะ
ใช่
ให้เต็มเพดานนะแบบที่สอง
1,010 บาท
ซื้อของให้เยอะ นะนี่คือบรรยากาศเนาะท่านประธานนุกุลกิจทวีชาติก็มาควบคุมการแสดง
เป็นบรรยากาศหกเดือนก็มา
เนี่ยจะได้ดูมีพันไหม
6 เดือนเจอกัน6
เจอกัน
เดือนได้บายเงินเท่านึงเนาะเอาเนาะเป็นจังไดมีความสุขบ่
มีแต่บายได้แต่บาย
ได้แต่บาย
บายอย่างเดียว
บ่แม่นเงินเจ้าของ
โบ
สมาชิกเงินสมาชิก
เงินพี่น้องเฮา
ครับ
มาลอยมาแล้วก็ลอยไป ปีนี้ได้เท่าไหร่ครับคุณปิติปีนี้ได้เท่าไหร่
8,000 กว่าครับ
8,000 กว่าโอ้โห
แต่มองว่าคือ ร้านค้าชุมชนอ่ะมันมีข้อดีก็คือ มันเหมือนร้านค้าตัวเอง
อืม
สมาชิกซื้อแล้วก็ได้คืนแต่
เราเป็นเจ้าของเนาะ
ใช่แต่ถ้าไปซื้อหรือไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยซื้อแล้วก็คือเงินนั้นก็หายไปเลย
1,208 บาท 1,208 บาท
อันนี้ก็กลับมาบ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังแต่ก็ถือว่าเยอะ
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
เขาไม่ได้อะไรเลย
ถ้าไปซื้อร้านเอกชนก็แล้วเลย
แมน
อันนี้จากข้อมูลสถิติสูงสุดเห็นว่า
แต่
ซื้อของมากสุด 16,000 เนาะ ในระยะเวลา6 เดือนเนี่ยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ซื้อน้อยที่สุดนี่เท่าไหร่นะ
100 กว่าบาทมั้ง
ซื้อน้อยที่สุด100 กว่าบาท ได้ปันผลน้อยที่สุด95 บาท
98 บาทเหรอ
หรือ98เพราะไม่ยอมซื้อสินค้าเนาะ
โอ้96 บาท
เนี่ยสมบัติมัวดิ
เขาพิมพ์บ่ทันแล้วอยู่
ยะ
เอามาอีกหมายเลขเบอร์28นะ
แต่
721
ของเบอร์ 18 บ่ทันได้เอามาให้นี่
เป็นแม่นะเจ้ายุ่ง
721 บาท
ของผู้ใด
ดูน่ามาดู
เองว่า
นี่นะครับเป็นบรรยากาศการทำงานของร้านค้าไม่ชุมชนบ้านรงระนะครับ
ครีม
ก็
721
6 เดือนเจอกันทีนึงครับก็ได้มานับเงินนับคำ
นี่
คืนนี่เห็นว่าครับ เนี่ยผู้จัดการร้าน ผู้จัดการ
สินค้าชิ้นเดียว
สวนซูนเซมไซ
พิมพ์พูดโน่เลยเนี่ย
บาทถือเงินหลายแต่ร้านค้าเฮานี่
เงินหลายคัก
โน่เลยตอนมาเด็กเดียวจู
เจ็ดมาเนี้ย
โอ้หลายคักเนาะเงิน
700 เท่าไหร่ไหนบิน
721
ดูยุงไก่
721
ไว้ในอันเจ้า 1,700
มัน
ตัวนี้พี่อ่อนเทินกู สองหนึ่ง
มีแต่แนวดีเนาะ
มาเนี่ย
นี่แต่เรื่องราวดี
720
เจ็ดหรือ1,700
721
ๆยิ่งทำยิ่งได้
721
721
ยิ่งสามัคคีกันก็ยิ่งเติบโตเนาะ ร้านค้าชุมชนก็อยู่ได้ด้วย ความซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ ความซื่อสัตย์ความมีคุณธรรม ความไว้วางใจกันเนาะเราต้องไว้วางใจกันมีคุณธรรม
มี
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของ
ประจำใจ
สอง
แล้วก็
ผู้รวย
เงื่อนไขคือ
มีอะไรบ้างครับปัจจัยแห่งความสำเร็จมีอะไรบ้างครับ
ผมมองที่เงิน มันต้องมีความรู้ด้วยครับ
โอ้หนึ่งมีความรู้
เงื่อนไขความรู้แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรม
มีความรู้คู่คุณธรรม
เด็กกำนันงงเลย
เออสองเงื่อนไข
อืม
มี ภูมิต้านทานที่ดี
186 บาท
รู้จักการพอประมาณ
โอ้
ครีม186
มาทีม
มีผล
งานพอเพียงเลยใช่ไหมทีมงานพอเพียง
มีเหตุมีผล มีเหตุมีผลนะ
ครีม500 186
เออ
ก็ถือว่าแล้วในแง่รายจ่ายล่ะครับคุณครู
บ้านเราบ่เคยต้นไม่ต้น
รายจ่ายในรอบ6 เดือน
นุนโตเรียกเจ้าจ้าโมมันยางง่อยแล้วก็เอ
6 เดือนก็ รายจ่ายก็
โต
มันเนี้ย 180
หลายแสนนะครับเป็นตัวเลขหลักแสนนะ
186
รู้มันยาก
186 คือใด
ก็ถือว่า
ครีม
เป็นเงินหมุน
เงินหมุนหมุนไปหมุนมา
มาในการ
เหลือก็มาแบ่งปันผลกันเนาะผมว่าดีมากเลยนะครับ กิจกรรมแบบนี้
เดี๋ยวเราจะบุญโตโตเท่าอันนี้
ก็ สู้กันต่อไปเนาะ
เท่าที่อยู่นะ
เอาท่านประธานครับฝาก
ทำไม 647 บาท
อะไรกับท่านผู้ชมนะฮะ
โอเค
เห็นว่าร้านนี้ยืนหยัดมา 20 ปีกว่า 25 ปีได้ไหม
อันนี้เข้าสู่ประมาณ 24-25 ปีแล้วมั้ง
647
24 25 ปี
เข้าสู่ปีที่ 25
แล้วว่าปีนี้ จะเป็นปีสุดท้ายปีหน้าเราจะล่มแล้วใช่ไหมครับ
ปีหน้าก็จะล่มครับแต่ว่า จะอยู่กันแค่2 คน
แกบอกก่อนนะว่าจะมา
ปีหน้าคิดว่า
โอ้ยอีกลางจะกลางอยู่กัน
อันนี้สมาชิกท่านนี้เป็นอะไรครับดิ
ล็อกลาง
เป็นอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้แต่งล็อกลางไป
เดี๋ยวจะซับไตเติลให้ว่า
ไอ้
สมาชิกดีใจมากนะครับ
อารมณ์เท่าสั้นมา
ดีใจขี้แตกขี้แตน
ดีใจขี้แตกขี้แตน
ดีใจจนขี้แตกขี้เต้นไปขี้ก่อนเด้อ
ในปันผลเยอะ ในปันผลหลาย
ได้ปันผล 2,000 ขี้แตกเลยนะครับ
เท่าไหร่นะ
ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ก็ป้าเจี๊ยบนะครับ เอา
2031
ข้าวโพดมาให้
สนับสนุนข้าวโพด
คงได้
กรรมการกินฟรีไม่คิดตังค์เลยนะฮะ
2,000เอาสีแล้วก็30นี่
โอเคครับ
10 20
ให้เห็นบรรยากาศการนับเงิน
30
นะครับพอเพียง
ไป
31บาท
เท่านี้ครับผม ร่ำรวยสุขคนนะครับเด้อ
ร่ำรวย